ขี้สร้อยโจ๊ยโลเคียร์ชาแนลเนาะวันนี้จะมากินข้าวซอยห่านข้าวเปียกอยู่ข้างห้องไม่กินไมากินน้ำกันแซ่ๆบๆเบึ้งหน้าตาของข้าวซอย15,000กิจนาทีให้เบึ้งหน้าตาของข้าวซอยนี่คือหน้าตาของข้าวซอยเนาะ แบักไงงห้นเขาเปียกครางห้องอมากินกันเนาะเขาซอยมันนี่กัรอากาศ้อนนะห้อนวะห้อนหอน้หอนเลยน่าอากาศจะเศร้าเลย หง่อน,น,กน,นกินทุแสน์นแช่เี็วหายห็ได้มั้ต่เน,นากซ้องหนึง่ง มีห้านเน่ับจะเน้นในความหลายเนะพราะว่าแบ่บเราจะมีอาหารจะมีผักกับก็าะมีท้อง,งอ่ะมาเกิเติด ท่านี้ว่าต้องปรุงกันแหละเพราะว่ามันแสบอยู่แล้วท่าน อาจจะห้อนหน่อยนะ เพราะว่าห้านเพื่นนี้จะมีเมนูหลายอย่างเนี่ยมีจะให้อายแนะนําเมนูทางห้างอายว่ามีอย่างแน่เนาะอ่าขอแนะนำอะไรจ้ะครับอ่าอายซื้ออย่างเดียอ่าซื้อห้านางสุดาจันทร์แต่เนี่จะเป็นเจ้าของห้านเนาะจะอันนี้ทางห้านเพื่อนสามารถอ่าสร้างอาหารทางกับพุดแพนหน้าได้เนาะได้เละโดยจะเมนูเาาคาเบลขอดโซ่เนยขอดโซ่เนาะหรือขบเปียกลา แกงต้มยำป่าสามารถมีเบอร์ติดต่อได้บ่เนีมีขอฝากเบอร์นะศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามเจ็ดแปดแปดสามารถเปิดห้างเราห้านี้เปิดจังโมงหาจังโมงไงทุกวันเลยทุกแต่แปดโมงทอดหกโมงแร็วห้านเฉพาะห้านวพ่อนนี้จะเปิดทุกอาทิตย์เลยแล้วก็เปิดแปดโมงเช้าจนฮอดหกโมงเร็วหกโมงเร็จะเป็นเจ้าของห้านเพื่อนเนาะันถ้าว่าผู้ใดสนใจเนาะจะ ให้ส่งอาหารทางห้านเพิ่นก็ได้นาะจะจะมีอาหารหลายย่างจะเป็นข้าวซอยข้าวเปียกรวการาคาถึกราคาถึ่หลาย้วก็อยู่ห้านอาหารเพิ่อนนอ้อจากห้านข้าวเปียกเพิ่นมีหลายเกือกว่าหลายเมนูนาะอย่าลืมมากกดไลค์น้อ่ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซ่องเจย์โลเคร่าชาแนละน้อ